เปิดบอลขึ้นไป นะครับว่าไง นะครับได้หมายเลขสิบสี่ของบ้านน้ำรัดแย่งบอลไม่ได้นะครับแย่งบอลเปิดไม้ด้านในนะครับหัวควนเสียงนกหวีดดังขึ้นนะนะครับเสียงนกหวีดดังขึ้นมีผู้บาดเจ็บอยู่กลางสนามนะครับ มีผู้ นะครับเปิดน้ำรัดเปิดบอลยาวขึ้นไปนะครับเปิดบอลมาผ่านเท้าหมายเลขเจ็ดได้เลขเจ็ดนะครับไม่ผ่านหมายเลขสิบเอ็ดของบ้านน้ำรัดนะครับเปิดเข้าไปด้านในหัวควนเปิดยาวออกมาด้านหน้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทันไม่ทัน
เออไปเลยไป
ทันไม่ทันทันไม่ทันหมายเลขสิบสี่กระจากลากบอลขึ้นไปแล้วหัวควนนะครับเปิดมาด้านในไม่ทันน้ำรัดนะครับโดยหมายเลข สิบสองนะครับ เปิดมาด้านในน้ำรัดกระเด็นขึ้นมาหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดว่าไงทันไม่ทันเปิดไปเรียดเรียดเข้าไปด้านในหัวควนได้บอลนะครับเปิดออกมานะครับเปิดออกมานะครับตอนนี้ น้ำรัดได้บอลนะครับเปิดยาวไปนะครับทันไม่ทัน นะครับโมงออกหลังไปนะครับ เป็นลูกเตะคอร์เนอร์ของบ้านน้ำรัดนะครับ
รีบไปทางโลกแล้ว
บ้านน้ำรัดเตะคอร์เนอร์นะครับ
ขึ้นมาห้อยไปเลย
เล่นยามันเลยยามันเลย
โดยหมายเลขสิบ
นักกีฬาที่เดินทางมาเซ็นเอกสารนำบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ นำบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ
เปิดบอลนะครับ
นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหญิงนะคะ
เปิดบอลเข้าไปแล้วนะครับเปิดเข้าไปตรงกลางประตูโมงไม่โดนใครมาติดเท้ายิงอีกครั้งหนึ่งเซเลียนแต่ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านมาเข้าเท้าหมายเลขแปดของหัวควนหัวควนกระชากลากบอลเข้าไปลากบอลเข้าไปเปิดเข้าไปอีกแล้วไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านหมายเลขเจ็ดหมองน้ำรัดบุงเข้ามานะครับมาเข้าเท้าเลยกัปตันทีมมาเข้าเท้าหมายเลขสิบตั้งบอลยิงโอ้โห
นี่ไม่ใกล้เลยบอลอย่างนี้
ได้ความยิงเข้าไปแล้วครับท่าน
รวมนัดหลังจากหลังกลางอย่างนอนนัดเลย
ได้ความยิงเข้าไปแล้ว
เทพมานี่มั่งเว้ยไม่ใกล้มุมนี้นี่
ว่าไงครับ จะทานไม่ทันนะครับตอนนี้
เดี๋ยวก้อยเด็กเดียวเลย
นะครับเกมสนุกสนานในครึ่งหลัง
มาได้เลย
เริ่มพิสูจน์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เสียงมานี่ดี
หัวกวนได้ตีขึ้นมาจากเขตประตูนะครับ
นี่จะเดี๋ยวเบอร์ห้านี่ นี่เดี๋ยวเบอร์ห้านี่
ไม่ต้องไปกบเขาหาเดี๋ยววางเอง
เตะขึ้นมาแล้วครับเตะขึ้นมาตรงกลางมงสกัดไว้หมายเลขสิบหมายเลขสิบว่าไงได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับโดนหัวควนหมายเลขสิบสี่ขโมยไม่ได้ลากขึ้นไปตรงกลางแต่ไม่ผ่านหมายเลขสิบสองของบ้านน้ำรัดเสียงนกหวีดดังขึ้นนะครับ
ลูกห้าร้อย
ลูกนี้ปะทะกันนิดหน่อยนะครับ
เหลือเบี้ยหน่อยแต่ว่า ลูกไอ้ ลูกไอ้เสียแต่ว่า
เอาเดี๋ยวเอามาต่อเลยนะคะ เอาเดี๋ยวเอามาต่อเลย
ที่ในบ้านที่ได้ในบ้าน
นะครับตอนนี้หัวควนได้ฟรีคิกนะครับโดยหมายเลขแปด
อยากคิดรู้แล้วลงไปท่านอย่างเดียวกัน
หมายเลขแปด นะครับตอนนี้หมายเลขแปด เปิดบอลไปแล้วนะครับด้านหน้าโอ้โห โดนยกออกไปได้นะครับ เป็นลูกเตะ corner นะครับ ของบ้านหัวควร
นู่นนี่ได้เคยเดียว
นะครับเป็นลูกเตะ corner ของบ้านหัวควรนะครับ เตะ corner โดยหมายเลขแปด หมายเลขแปดเป็นผู้เตะ corner ขึ้นมานะครับ
เออ
ว่าแล้วก็ถอยหลังมาสามเก้าเปิดยาวขึ้นมาว่าไงว่าไงก้าวมือรักษาประตูแบบสบายสบายตอนนี้บอก ลูกทีมเปิดเร็วเร็วขึ้นไปแล้วนะครับเปิดเร็วเร็วขึ้นไปหมายเลขเจ็ดว่าไงว่าไง เสียงนกหวีดดังขึ้นนะครับดึงนะครับลูกนี้ดึงไปนิดนึง นะครับลูกนี้ดึงไปนิดนึงนะครับกรรมการเห็นอยู่นะครับลูกนี้ เปิดแล้วนะครับหมายหมายเลขหกหมายเลขหกล็อกบอลไว้นิดนึงนะครับ นะครับหมายเลขเปิดไปแล้วหัวควรนะครับโดงมองลักไก่นะครับหมายเลขเจ็ดได้บอลว่าไงทันไม่ทันแต่หัวควรได้บอลกลับมาด้วยหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสองลองจะเปิดแล้วก็เปิดแล้วครับเปิดเข้าไปตรงกลางไม่ผ่านบ้านน้ำรัดมาโดยหมายเลขสิบสองนะครับผ่านขึ้นมาถึงหมายเลขหนึ่งนะครับนายประตูรับบอลบอลไว้ได้ ขึ้นมานะครับ เสียบ้านน้ำรัดสกัดไว้ได้โดยหมายเลขสิบ นะครับผ่านมาหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่ได้บอลกระชากลากไปแล้วนะครับโดนสะกิดนิดนึงล้มลงไปแต่ไม่มีอะไรนะครับแต่หัวควรเปิดบอลมาหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่เปิดมาแล้วนะครับเปิดมาแล้วว่าไงลากกระชากเข้ามาสามสี่ห้าไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน หมายเลขสิบสอง ตั้งป้อม ว่าแล้วก็เปิดยาวขึ้นไปนะครับยาวขึ้นไปแล้วครับตันเปิดไม้หมายเลขหมายเลขห้าของบ้านหัวควรเปิดพุกบอลได้ได้บามรัดยิงว่าไงแต่ไม่ผ่านหมายเลขหนึ่งของบ้านน้ำหัวควรหัวควรเปิดมาด้านกลางให้หมายเลขแปดหมายเลขแปดหมายเลขแปดเปิดบอลขึ้นไปด้านหน้าให้หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดได้บอลนะครับแต่โดนบ้านน้ำรัดสกัดบอลไม่ได้โดนดึงนิดนึงครับลูกนี้นะครับโดนดึงนิดนึงนะครับหัวควรโดนใบเหลืองไปนะครับดึงเอไว้นะครับลูกนี้ นะครับ บ้านน้ำรัดได้เตะฟรีคิกขึ้นมานะครับ ว่าแล้วก็เปิดยาวขึ้นมานะครับ น้ำรัดนะครับหัวควรสกัดไว้ได้นะครับ ลูกออกข้างสนามไว้ไปนะครับน้ำรัดได้ทุ่มนะครับ
เอาละเทวะละเทวะ
กองเชียร์นะครับออกด้วยนะครับกองเชียร์กรรมการชี้แล้วนะครับ อ่ากองเชียร์ครับกองเชียร์ถอยหลังด้วยครับกองเชียร์กรรมการยืนดูอยู่นะครับไม่อย่างนั้นบอลจะไม่เล่นนะครับ โอเคครับ
มานั่งแล้วไม่เห็น